TrueSphere สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียปังปอน Tech Role Senior ประจำ TrueSphere สาขา CentralWorld วันนี้จะมา Live Demo ในรอบวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ในหัวข้อนำเสนอจุดเด่นและประโยชน์ของ TrueSphere 5G สำหรับคนไทยอย่างน้อย 3 หัวข้อให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ TrueSphere สวัสดีค่ะ ดิฉันสเปียปังปอนค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบเลยค่ะว่าเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ทางบริษัท True ของเราได้มีการประมูลคลื่นสัญญาณ 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลาย ๆ ท่านก็ร่วมแสดงความยินดีกับเรานะคะ และก็ยังมีอีกหลายท่านค่ะที่เกิดความสงสัยว่า 5G ที่เราประมูลมาเนี่ย 5G คืออะไร 5G มีประโยชน์ยังไง และมีจุดเด่นยังไงบ้างค่ะ วันนี้สเฟียปอนจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ 5G มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่สัญญาณ 5G นี้เองค่ะ จะเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคที่ 5 นะคะ ที่มาต่อจากสัญญาณ 4G นั่นเองค่ะ และก็การเข้ามาของ 5G นะคะ จะทำให้มนุษย์ค่ะ กับอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ สามารถทำงานด้วยกันได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตามค่ะ พร้อมกับจุดเด่นค่ะ ที่มาในเทคโนโลยีนี้ แน่นอนค่ะว่าเทคโนโลยีใหม่ความเร็วก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านคาดหวังใช่ไหมคะ ความเร็วของ 5G ค่ะ มีความสามารถในการดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็อัปโหลดค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 20 เท่าเลยทีเดียวค่ะ และความหน่วงของสัญญาณนะคะก็จะลดลงไปอีกถึง 10 เท่าทำให้ประสิทธิภาพค่ะในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ มีประสิทธิภาพมากแล้วก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ อีกทั้งการเชื่อมต่อของ 5G ใช่ไหมคะ จากที่เมื่อก่อนเลยเราใช้ 4G เราว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เร็วแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่อมต่อได้มากเลย สมมุติตัวอย่างค่ะในพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตรค่ะ เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ กับสัญญาณเทคโนโลยี 4G ค่ะ ได้สูงมากเลยค่ะ ถึง 100,000 อุปกรณ์ แต่ในสัญญาณ 5G นี้เองค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 1 ล้านอุปกรณ์เลยทีเดียวค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพมากๆเลยใช่ไหมคะ พร้อมกับประโยชน์ค่ะของ 5G นอกเหนือจากที่ 5G จะมาช่วยในเรื่องของการใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราแล้วค่ะ ก็ยังมีประโยชน์ด้านต่างๆ โดยด้านแรกที่สเปียปอนอยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือด้านของการศึกษานั่นเองค่ะ เราจะนำ 5G ค่ะ เข้ามารวมกับเทคโนโลยี VR หรือ Virtual Reality แล้วก็ AR ค่ะ หรือว่า Augmented Reality นะคะ จะเป็นเทคโนโลยีภาพเสมือนจริงค่ะ ช่วยในการศึกษาทำให้น้องๆค่ะ มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้สึกเสมือนว่าเราอยู่ในโลกแห่งนั้น ก็จะทำให้การเรียนรู้ของน้องๆค่ะ มีจินตนาการที่ก้าวไกล ก็ถ้าหลายๆท่านอาจจะนึกถึง AR และ VR ไม่ออก เราคุ้นเคยเกมที่ชื่อว่า Pokemon Go ไหมคะ ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ก็จะมาช่วยในเรื่องการศึกษาของน้องๆ และใน ประโยชน์ข้อต่อไปค่ะที่สเปียปอนอยากแนะนำเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมค่ะ นั่นก็คือประโยชน์ด้านการใช้งานในอุตสาหกรรม ตัวอย่างเช่นนะคะโรงงานค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเทคโนโลยี 5G นี้เข้ามารวมกับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลต่างๆค่ะ ก็ทำให้เราสามารถควบคุมคำสั่งการทำงานได้อย่างแม่นยำค่ะ ลดต้นทุนการจ้างแรงงาน และเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานกับอุปกรณ์ภายในโรงงานอุตสาหกรรมได้มากทีเดียวเลยค่ะ และอีกหนึ่งประโยชน์ค่ะ ที่สเปียปอนอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนั่นก็คือการคมนาคมค่ะควบคู่กับสัญญาณ 5G ค่ะ เพียงแค่เรานำ 5G ใช่ไหมคะเข้ามา ร่วมกันกับกล้อง CCTV ค่ะ จะทำให้เราสามารถมอนิเตอร์เหตุการณ์ต่างๆ ค่ะ ที่อยู่บนท้องถนนได้อย่างทันท่วงทีเลยค่ะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการจราจรเพื่อคาดการณ์สถานการณ์รถติดในเวลาเร่งด่วนต่างๆ หรือเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเราก็สามารถดูข้อมูลได้ในเวลานั้นเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า 5G นะคะก็เป็นมากกว่าเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพราะมันยังทำประโยชน์ต่างๆ ให้เราได้มากมายเลยค่ะ หรือประโยชน์ด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรกรรมก็มีอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะ อีกทั้ง TrueSphere ค่ะ เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Internet of Things นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ภายในบ้านของเราค่ะ Smart Home แล้วก็ device ต่างๆ ค่ะ ที่รองรับสัญญาณ 5G ไม่ว่าจะเป็น Huawei Mate 30 Pro 5G นะคะ หรือว่า Samsung Galaxy S20 Ultra ที่มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ หากทุกท่านสนใจอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสัญญาณ 5G ค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามที่ TrueSphere สาขา CentralWorld ดิฉันสเปียร์ปองปอนยินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ